สวัสดีจ้าพี่น้องพบกับช่องตัวอ้วนชวนกินจ้ามื้อนี้คุณยายสิมาแกงเห็ด
เห็ดเผิ่ง เห็ดเผิ่งท่าม
หายากให้เด้จ้าพี่น้อง
ใส่ใบผัก ใบผักอิหยังหรอวะ
ใบส้มโม
ใบผักสมมงผักอีตูตะไคร้
ตำบักพริก
ตำหยังนี่
ตำหยังนี่
ตำบักพริกใส่แกงเห็ด
อืมพี่น้อง
บ่ใส่หลายดอกมันสิเผ็ด ใส่พอดีพอดี
นี่นะ ดอกใหญ่เห็ดนี่จ้าสิมาหั่นออก
ใส่ใส่หม้อข้างหม้อ
กำลัง ข้างหม้อต้มน้ำให้มันเดือดอยู่พี่น้อง
แกงเห็ดเผิ่ง
อืม
ของกินหายาก
ของหากินยากพี่น้อง ที่เด็ดพี่น้อง
ปลาแดกใส่นัวๆ
ที่เด็ดปลาแดกเฮ็ดเองพี่น้อง
ใส่หยังก็แซ่บ
ตำบักหุ่งก็แซ่บ
ชูรสนิดนึง
ใส่อิหยังก็แซ่บพี่น้อง
น้ำปลานิดหน่อยใส่ลงไป แกงแซ่บๆเห็ดหายากเห็ดปีละเที่ย ได้กินปีละเที่ย ใบผักสมห่วงลงไป
อืม
ใส่สมๆมันต้องแซ่บ ผักอีตูไว้ใส่ที่หลัง
มึงนะคุณนะ ดูสิแล้วสิหอมคัก ตะไคร้พี่น้อง ใส่ตะไคร้พร้อม
ไข่ตัดกินให้มันหอม ผักอีตูคือเอามาหน่อยเดี๋ยวปะ
ใช้เวลาต้มโดนบ่
มันเติบ
โดนเติบพี่น้อง
แกงสุกๆแกงเห็ดจะแกงอีเลือดอีลาดมันสิเบีย
อืม
แกงสุกๆแกงโดนๆ
อืมแค่นี้ก็หอมแล้ว หอมปลาแดกตำดังเลย ไอ้ใบอันนี้มันเปื่อยพุ่นเนาะ เห็ดมันสุกๆพุ่น
ต้มเห็ดเปื่อยๆสุกๆจัง จังกิน ลงไปพริก
อืม พริกแห้งพี่น้องอันนี้พริกแห้ง จ้าพี่น้อง ใส่ผักอีตู้แล้วจ้า
สุกแล้ววันนี้
สุกแล้วบ้างเนี่ย
ตู้ลงมาสิกินแล้ววันนี้
อืม
แซ่บๆหอมๆ
หอมคักพี่น้อง อื้อหือ น้ำลายแตกแล้วพี่น้องนั่นเลย
ชิมกันเลย
มาจ้าพี่น้องแล้วละจ้า รสชาติโอเคแล้ว ตักใส่จานกันจ้าพี่น้อง อืม คุณนะ พี่น้อง
ฮะไปกิน
ไปจ้าไปพอกันตอนกินเลยจ้าพี่น้อง จ้าพี่น้องแกงแล้วแล้วเราก็มากินจ้าอืม ได้เด็กน้อยมากินน้ำจ้ามื้อนี้ เพิ่นกินหนังไก่ แซ่บบ่ <laughs> จ้าพี่น้องพวกเนี้ย อืม เดินทางก่อนเด้อ อืม จ้าพี่น้อง ซื้อหนังไก่มาให้เด็กน้อยกินพี่น้อง ชิมเบิ่งกันนะ อืม เอาอีกไหม เอาอีกไหม อืมเดี๋ยวเอาเลย จ้ะ อืม
อืมอืม
ทิ้งเลยมันหล่นแล้วเอาใหม่ อืมอืม เอาดีๆเร็ว อืม ของหายากพี่น้อง โดนๆนี่กินเพีย อืม
จ้าพี่น้อง
สวัสดีจ้าพี่น้อง อืม อยากเว้านำจ้าพี่น้องว่าซั่น แกงเห็ดเผิ่งพี่น้อง อืม แซ่บคัก
ไหวเว้ยแล้วมันได้เที่ยวทัก
หือ
ได้แค่พัก
แซ่บอยู่บ่แซ่บคักบ่ อืม นัวพร้อมพี่น้อง อืม ข้าวเช้าพี่น้อง มาจ้ามากินข้าวเช้า
อะไรอ่ะ มา
อืม
อ่ะฮะกับเขาอย่างโจ้ย
อืมวินก็อยู่นี่แหละนั่งกินกับพี่ใหม่มา พอดีแซ่บพี่น้อง นัว อืมอร่อยไหมชิมหน่อยเด้อ
อืม
อืม
กินน้ำด้วย
กินด้วยกัน อืมกินให้มันหมดเลย ข้าวไหมเนี่ย
อืม
ข้าวไหม
อืม
กินแกงเห็ดไหมเนี่ยกินเป็นไหมเนี่ย ทำไม มาจากพี่น้องเบิ่งดอก อืม บรรยากาศฝนกำลังสิตกพี่น้อง
คุณเอาตกแล้วมันน่าจะสวยจัง
อืม
ว่าหมา น้อง
มานี่
หมา
มานั่ง มา เร็ว
หยอก
อืม
ว่ามันจะมียาไปบีข้าว
มานั่งมากินเลยเลย
น้ำ
อืม ลงเร็วอืม
อยากอยากเล่นมองบีม
มาเริ่ม อืม
แต่พี่น้อง
มาจ้ะ คำใหญ่ๆพี่น้องเอา อืมอืม
น้ำมันกินหมดแล้ว
อืมไหน
เนี่ย
นี่ไง
อืม
มันไม่หมดเลย
ตาพี่น้องมาเทนเลยทอนเอ็นเตอร์
กินน้ำกันจ้าพี่น้องเออเขาจะมากินเร็ว
อะ
มากินน้ำกันจ้าบางสิ กินน้ำกันครับ เออรู้เอาพี่น้องเอ้ย อืม ข้าวเหนียวจ้ำพี่น้อง อืม นั่งลงเร็ว นั่งลงดีๆอืมอันนี้ให้มันหมดด้วย ทำยังไงพี่น้อง อืมกินเก่งจังเลยหมดแล้ว มาเนี่ย มา มานั่งเนี่ย
แล้ว
ไปแล้วจ้ะพี่น้องมึงนะ หมดแล้วเพิ่นมา คำสุดท้ายพี่น้อง อืม
บ๊ายบาย
เสียงดัง ไม่มา
ได้ไงอ่ะ
ไม่มาอัดอยู่ พอแล้วจ้ะ
ว่าจะไม่บด
จ้าพี่น้องไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่องตัวอ้วนชวนกินนำเด้อจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเร็วๆ
สวัสดีครับก่อน